บินไปบิน
สวัสดีค่ะ มาพบกับช่องน้องอันดามันนะคะ วันนี้น้องใบเฟิร์นค่ะ
มวยมวยหมุนมวย หมุนมวย
น้องใบเฟิร์นอาบน้ำนะคะตรงนี้เป็นที่
หมุนหมุน
ถูช้างนะคะ แต่ว่าน้ำเราไหลค่อยวันนี้ค่ะ อาบนิดเดียวนะคะ วันนี้
หมุนหมุนหมุนมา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 บินมา บินมานี่มาถอยไปใส่น่ะ
<laughs> เข้าไปทำไมข้างในฮะ
ไปหาชาชาเหรอ
พาไปดูวิวก็แดดไม่เห็นวิวแล้ว
บินมวย เบิ่งเบิ่งเจาะยังโถเหี่ยวอยู่โอ้ย
<coughs>
ได้
พอแล้วโอ๊ย ไม่มีน้ำเลย เดี๋ยวค่อยมาอาบใหม่
ไปไปมาเลยมามามาถอยมา
รีบมาขังในสายเดี๋ยวโดนเนาะ
มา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 ถอยมานี่มา
โอ้ยแดดแยงแล้ว
มาไปปิดวันหนึ่งดิ ถอยมาถอยมามามาเร็วมา ถอยมานี่มา หมุนมวยหมุนมวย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 ถอยมาถอย ถอยเอาไปเปียกบรรยากาศ
โอ้ เสียงใครเอ่ยจำได้ไหมคะ
มาเลยเฮา ตายแล้ว เปลี่ยน เบิดแล้ว เบิดแล้วล่ะ
เสียงใครเออใบเฟิร์นมีเสียงใคร
มา
ไปเดินตามพ่อควานเลย <coughs> น้องไม่มีขนหางนะคะ เพราะว่า <laughs> หลุดบท นี่ค่ะ เราเป็นภูเขานะคะ ทางขึ้นนะคะ จะชันหน่อยนะคะนู่นค่ะ ไปซ่านะวะ โอ้โอ้จอมปวดของเรานะคะ <laughs> ดูค่ะจอมป่วน <laughs> เห็นยายปี้บ่ เห็น นี่ค่ะน้องใบเฟิร์น ไปที่หรือเปล่านะจะไปไหนนะฮะ ปล่อยให้เดินไปแล้วนะคะพ่อควาน เดี๋ยวเมื่อกี้ก็กระไดเขาเดียว เดินไปแล้ว <laughs> ยืนกินต้นหญ้าต้นไม้ เลือกกินใบไทรนะคะน้องใบเฟิร์น
มียางมาใส่ เอ๊ะ เย็บยัง เกี่ยมดิ
จาก
เกี่ยมมา โอ้ผมมีสายตานะครับ ให้เยอะตำลึง กินดีๆ
กองหญ้าของน้องนะคะ
นายตำลึง
เออ
กินยาตำลึงเลย
อ่าอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ทางช่องน้องอันดามันนะคะ วันนี้น้องใบเฟิร์นมารายงานตัวค่ะ ใบเฟิร์นคนสวย น้องอายุยี่สิบห้าปีนะคะ น้องใบเฟิร์นนะคะนี่ค่ะ
อ่าดิ
สำหรับวันนี้สวัสดีนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ ช่องน้องอันดามันค่ะ
จ้าก่อนเร็ว จ้านะจ้าก่อน
ค่ะก่อน
จ้าก่อนเสียงเร็วจ้าดิ เบิ่งนะเสียงก่อนเร็วจ้าก่อน
เขียวอยู่
จ้าดิเร็วจ้าก่อนสวยเร็วจ้าดิ จ้าดิไอ้
อืม
เออ
คนนู้นนะคะ คนนู้นเล่นนะคะ คนนู้นไม่จ้าค่ะ สวัสดี น้องเห็นอันดาด้วยนะคะ นู่น
แหม